เรามีสิทธิ์ลุ้นเพื่อขึ้นชั้นนะฮะมันก็เป็นความตื่นเต้น ตัวผมเองตื่นเต้นได้แต่นักกีฬากับสตาฟโค้ชห้ามตื่นเต้น ก็บอกกับทุกคนว่า เราไม่ต้องมองข้างหลังและไม่ต้องมองข้างหน้ามองตัวเรา แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในบ้านเราเนี่ยคำว่านรกทีมเยือนมันใช้ได้เสมอนะครับ ก็ขอให้นักกีฬาทุกคนทำให้ดีที่สุด ถ้าวันนี้เราสามารถเก็บอยุธยาได้ ผมว่าขาข้างหนึ่งเราก้าวไปไทยลีกแล้วครับ ก็ขอบคุณนะฮะดีใจที่วันนี้เห็น FC พี่น้องชาวโคราชได้มาให้กำลังใจกัน ขอให้ยะโมประทานพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวโคราชประทานพรให้นักกีฬาของเราประสบความสำเร็จนะครับ เพื่ออย่างน้อยให้ทุกคนได้รู้ว่าโคราชเรามีทีมฟุตบอลที่ชื่อว่าสวาทแคทเป็นตัวแทนของทีมคนทั้งจังหวัด และก็อยากจะขอกำลังใจพี่น้องชาวโคราชครับ กลับมาสู่ สนาม 80 ปีด้วยกัน แล้วก็มาสร้างประวัติศาสตร์กับทีมฟุตบอลบ้านเราด้วยกันนะครับ ผมเองก็ขอบคุณนะครับที่ผ่านมาที่ทุกคนให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านสุวัสดิ์ที่ให้ผมได้กลับมาทำขอบคุณท่านเทวัน ขอบคุณผู้ร่วมงานสตาฟโค้ชนักกีฬา แล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวโคราช เราไปด้วยกันนะครับ ก้าวไปไทยลีกด้วยกัน ขอบคุณครับ
ราชสีมาเอฟซี